เมื่อจิตรวม ในทางจงกรมเสื่อมยากที่สุด พระอาจารย์รุ่งท่านว่า เมื่อจิตรวมทางจงกรมจะไม่เสื่อมอีก นี่คำว่าไม่เสื่อมตัวนี้ เราก็เลยรู้อ๋อไม่พิจารณาแต่ตองดูไอ้กฎพระไตรลักษณ์ญาณนี้คำว่าเป็นคำว่าไม่เสื่อมมันเป็นไปไม่ได้นี่ใช่ไหมล่ะ เพราะสมาธิฌานญาณก็ยังอยู่ในโลกิยะคำว่าสมาธิไม่เสื่อมโอ้เราเข้าใจเลยเพราะเป็นสัมมาสมาธิ ถ้าสัมมาสมาธิเสื่อมก็แสดงว่ามรรคผลพระนิพพานไม่เกิดเพราะสมาธิตัวนี้เป็นสมาธิที่ตั้งมั่น เหมือนกับ เสาเขื่อนใหญ่ ที่ กระแทกในโลกนี้ทะลุโลก เหมือนกับไม้เสียบ ลูกชิ้นแน่นอยู่อย่างนั้น ทำนองนั้นแหละ หรือไม้เสียบวัสดุที่มันกลม แล้วก็แน่นอยู่อย่างนั้น นี่สมาธิ ที่เป็นสมาสมาธิทางมรรคทางผล สมาธิในมรรคแปด ที่เป็นสัมมาสมาธิอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ มันก็ไม่เสื่อมดิมันจะเสื่อมได้ยังไง เหมือนหลวงปู่ตะลุมบอลมันอยู่ที่ภูมังนะนั่นแหละ นั่นก็เสื่อมนั่นจิตเสื่อมนั่น อืมพอพ้นวิกฤตแล้วอุ้ยน้ำตาร่วงเลย เราจะไม่เสื่อมอีกเราจะไม่เสื่อมอีกถ้าเสื่อมตอนนี้ขอตายซะ นี่ที่ภูมังนะ ภูมังนะอำเภอเชียงดาวตำบลมังนะ อำเภอเชียงดาว <coughs> จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โอ้ยนี่มันเวลามันเสื่อมนี่มัน มันเหมือนกับ อะไรล่ะ เหมือนกับไอ้ไอ้ใจจะแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง กิเลสเปรตผีเข้าถึงหมดเลยนะหมุนติ้วครอบงำจิต มันก็จับเรายัดใส่กรงขังหรือว่าโลงศพเล็กๆกระดุกกระเดี้ยไม่ได้ พันธนาการด้วยโซ่ตรวน ดิ้นไม่ได้พลิกซ้ายก็ไม่ได้พลิกขวาก็ไม่ได้ ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ไปข้างหลังก็ไม่ได้เพราะโลงสี่เหลี่ยมเล็กๆบีบแน่นเลย แขนขาถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวน อยู่ที่ภูมังนะนั่น นั่นแหละที่บอกว่าเราทุกข์มากที่สุดทุกข์มากที่สุด ในการทำจิตภาวนาป่านนี้พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ว่าผิดทางผิดทาง นั่นเลยมันจึงไม่ได้ลง พ่อแม่ครูอาจารย์จึงได้ออกมาพูดให้ฟัง มันผิดทางตรงไหน ใช่ไหมล่ะมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ไม่มีคำว่าที่จะหลบหลีกลี้หนีจากทางเดินที่ถูกต้องดีงาม เราไม่เคยคิดนะ ว่าเรานั้นจะมีความคิดเล็กน้อยประมาทพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาขนาดถ่ายหนักถ่ายเบาในป่าในเขาเราก็แสวงหาโขดหิน ที่ไม่มีมดไม่มีอะไรไม่มีหญ้าเขียวไม่มีอะไร ถ้าไม่ไหวจริงๆมันหญ้าเขียวเต็มขึ้นหมดก็ใบไม้แห้งรองไว้ เวลาล้นก็ควรเห็นไหมล่ะ เราไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง พอมองไปมีพวกอะไรพวกสัตว์พวกมดพวกอะไรที่อยู่ใน ของจริงปฏิกูลเราก็เดินหนีแล้ว เราไม่ถ่ายหนักถ่ายเบาลงเท่านั้น ขนาดไหนล่ะ ป่านนั้นก็ยังว่าผิดธรรมผิดวินัยอีก เงินทองก็ไม่เคยแตะเคยต้อง ไม่เคยหยิบใส่ย่าม เครื่องรางของขลังก็ไม่เคยมี มีแต่พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเท่านั้นก็ยังบอกว่าผิดทาง เห็นไหมล่ะ เออถ้าไม่เข้าใจก็เลยพูดให้ฟัง นี่เรื่องราวมันเป็นมาอย่างนั้น แล้วใครจะกล้าล่ะ หลวงปู่เห็นนรกเห็นสวรรค์นี่เป็นฆราวาสโน่น มีแต่พระกับอุบาสกาเท่านั้นตกเยอะหลุมขุมนั้นนะ ขุดเขาเรียกว่าอะไรล่ะสุดขอบจักรวาลคือสุดขอบโลกอะ แต่ละขุมแต่ละขุม โยเยโยเยลองโอดโอยหวยหวนอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ ไอ้ผู้ที่ตำหนิเรานี่เคยเห็นไหมล่ะ ไอ้เรานี่มันโอ้ยสุดโต่งเรื่องภาคปฏิบัติตั้งแต่ของฆราวาสนู่น ถือศีลสองร้อยยี่สิบยี่สิบเจ็ดข้อแต่เป็นฆราวาสนู่นจะว่าไงล่ะ เดี๋ยวบอกว่าเราประมาทหมู่อย่างนั้นอย่างนี้ ว่าประมาทหมู่ว่าพูดเสียดแทงหมู่ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นเหมือนที่หมู่คณะคิดนะ ที่เราตำหนิเราตำหนิตามธรรมตามวินัยเราว่าเฉพาะพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกที่ทำลายพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่ขึ้นแต่ละกันแต่ละกันเพื่อ ต้องการความสามัคคีในคณะสงฆ์ ในอุบาสกอุบาสิกา ไม่มีเจตนาลามกจกกระเบน เรานี่นะเราอยากเห็นพระดีเราไม่ไม่อยากเห็นพวกเอาปีทำลายศาสนาที่เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยแค่นั้นเองมันเยอะนี่ เห็นไหมล่ะข่าวแต่ละวันแต่ละวันพวกเรารับได้หรือชาวพุทธ ดูเขาด่ากันที่ ใช่ไหมล่ะ อันนี้พอเราเอาความจริงออกมาพูดก็ด่าเราอีกแล้ว เราไม่เข้าไปเข้าข่ายนะ เราถือว่าเราบริสุทธิ์แล้วนี่ บริสุทธิ์ตามทางตามวินัยนะ ไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์ตามความคิดของตัวเองนะ ถ้าใครปฏิบัติไปปฏิบัติไปยังใช้ความคิดของตัวเองอยู่แสดงว่าหมอนั้น เป็นวิปัสสนูกิเลส ทำลายความคิดทำลายสังขารขันธ์ไม่ได้ อากัปกิริยาต่างๆมันก็ส่งผลออกมาเพ่นพ่าน ด้วย กิริยาท่าทางเหมือนสัตว์เดรัจฉาน มันก็เลยเลอะเทอะมันอยู่งั้นนะ นี่พวกเราจะยอมหรือ นั่นจะยอมให้ ลูกทรพีทำลายพ่อของเราเหรอ ไม่รวมตัวกันเลยนั่น คนดีมีบ้างไหมนั่น มีแต่หนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน พระดีมีบ้างไหมมีหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน นั่นเรื่องของเรื่องมัน พระพระนี่ก็อยู่ในกลุ่มของมนุษย์กลุ่มนั้นของคนกลุ่มนั้น การแสวงหาครูบาอาจารย์ หมู่คณะจึงเป็นไปด้วยความลำบาก ใครก็บอกว่าใครถูก ผมถูกท่านอะไรผิด เอากันอยู่งี้แหละ ก็เลยเราก็เลยว่าอ้าวถูกผิดแล้วเอาอะไรเป็นเครื่องวัด เอาความคิดของตัวเองเป็นเครื่องวัดเลย แตกฉานในความคิดของตัวเองเหรือหรือจะแตกฉานในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เท นั่น มันแยกแยะไม่ได้ดิ เมื่อเรา